One News ตรงไปตรงมา
สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ได้เปิดตัวหุ่นยนต์กู้ภัยทางรังสีเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับในงานวันเปิดบ้านปรมาณู 54 ปีครับ
ค่ะหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมคะสามารถควบคุมการทำงานได้ด้วยระบบออนไลน์ เข้าไปเก็บกู้วัสดุกัมมันตรังสีทันทีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะคะนี่ถือว่าเป็น เทคโนโลยีใหม่
ครับ
นะคะหนึ่งก็คือช่วยเพิ่มความสะดวก2นะคะก็คือการป้องกันเหตุอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะเราจะไปติดตามประเด็นนี้จากคุณธิติยาเกียรติการกันค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยได้มีหุ่นยนต์กู้ภัยทางรังสีที่สามารถควบคุมหุ่นยนต์ด้วยระบบออนไลน์ซึ่งถูกพัฒนาโดยสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อใช้ประโยชน์ในการเก็บกู้วัสดุกัมมันตรังสีในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินทางรังสี หุ่นยนต์ตัวนี้มีลักษณะรูปร่างคล้ายรถถังมีน้ำหนัก 50 กิโลกรัมตัวเครื่องผลิตจากอลูมิเนียมวัสดุที่ทนต่อรังสีหมุนตัวได้รอบทิศทางพร้อมทำงานได้ทั้งพื้นราบและพื้นขรุขระความเร็วในการเคลื่อนที่กำหนดได้โดยผู้ควบคุมระบบและยังสามารถมองเห็นพื้นที่เกิดเหตุได้รอบด้านจากกล้อง CCTV 4 ตัวที่ติดไว้พร้อมทั้งติดตั้งเครื่องมือหยิบจับวัตถุที่สามารถยืดหยุ่นได้กว่า 1 เมตร จากเหตุการณ์ปี 2543 ที่เกิดอุบัติเหตุรุนแรงทางรังสีที่จังหวัดสมุทรปราการจนเกิดการแพร่กระจายของรังสีอันตรายจนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตหลายรายจึงทำให้สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติพัฒนาหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อความสะดวกและปลอดภัยของผู้เก็บกู้
อันนี้คือตัวอย่างนะคะเป็นหุ่นยนต์เก็บกู้ทางรังสี ซึ่งเราก็คิดค้นขึ้นมาเพื่อใช้ประโยชน์ว่าถ้าสมมุติเราเจอแหล่งที่มันมีอุบัติเหตุสาร กัมมันตรังสี ตกค้างหรือว่าปนเปื้อนเนี่ยเราสามารถใช้หุ่นยนต์ตัวนี้เข้าไปเก็บกู้โดยที่ไม่ต้องสัมผัสอะไรเลย ผู้ดำเนินการผู้ใช้ก็ปลอดภัยนะคะ
ด้านประชาชนที่เข้าร่วมงานส่วนใหญ่บอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่มีการพัฒนาอุปกรณ์เสริมในการเก็บกู้วัตถุรังสีเพื่อช่วยป้องกันเหตุอันตรายที่อาจเกิดขึ้น
น่าจะดีครับเพราะว่าเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นครับเพราะว่าอย่างบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดใช้ มนุษย์เข้าไปในบริเวณที่มีรังสีมากเนี่ยจะเป็นอันตรายแต่ถ้าเกิดใช้หุ่นยนต์ในการช่วยในการเก็บวัตถุ กัมมันตรังสีอย่างเงี้ยครับก็จะปลอดภัยมากกว่า
เห็นแบบพวกมีโมเดลพวกเป็น robot อะไรเงี้ยค่ะที่ใช้วัดรังสีแบบว่าถ้าแบบเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยถ้าคนเข้าไปในพื้นที่นั้นไม่ได้แล้วก็สามารถใช้พวกหุ่นยนต์อะไรเงี้ยเข้าไปแทนอะไรเงี้ยค่ะ
นอกจากนี้สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติยังได้เปิดเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เครื่องเดียวในประเทศไทยให้ประชาชนได้เข้าชมพร้อมทั้งให้ความรู้เรื่องประโยชน์และโทษของรังสีผ่านทางซุ้มกิจกรรมต่างๆอีกด้วย ทิติยาเกตการรายงาน
One News ตรงไปตรงมา